ฮัลโหลฮัลเลเจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาค่ะเจ๊แววมานำเสนอเมนูแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องเมืองคือเก่าเหมือนเดิมค่ะเอาเคล็ดลับอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านมาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง อุ้ยอ่อนสอนหน้านี้เนาะพี่น้องฝนกะเลงฝนก็ตกดีเห็ดก็เกิดหลายปูปลาโอ้ยหลายคักพี่น้องบ่อึดแต่แนวกินเด้ออีสานบ้านเฮาซุมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเจ๊แววก็ยังอยู่ที่อีกระปูคือเก่าพี่น้อง
พุ้นล่ะก็ตั้งแต่ที่หัวหน้าเพิ่นเอามาฝากเอามาต้อนเจ๊แววพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เจ๊แววก็ได้ถึงปิ้งถึงปิ้งอ่องแล้วก็มาป่นอีกระปูพร้อมค่ะมาเด้อคันผู้ใดมักกินอยากกินป่นปูแซ่บๆมันๆกับเจ๊แววมาเด้อพี่น้องพายจะติบเข้ามามื้อนี้เจ๊แววสิป่นปูแซ่บๆสู่กินค่ะคันผู้ใดบ่สะดวกมาก็เอาไปต้มป่นอยู่บ้านก็ได้ค่ะอยู่บ้านอยู่เหียนอยู่ซองสู่ครอบสู่ขวากินเนาะเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสู้เจ๊แววบ่ได้มีหยังมากมายบ่ต้องคิดหยังมากมายค่ะพี่น้องก่อนอื่นเจ๊แววก็ล้างทำความสะอาดอีกระปูใส่อีกระปูลงไปในหม้อค่ะน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้องปลาแดกตอนเทลงไปเกลือจักหน่อยต้มให้มันจนว่ามันสุกพุละสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ตักพักไว้ส่วนเครื่องป่นบ่มีหยังหลายพี่น้องคันอยากให้มันหอมหุยหุยใส่ข่าเด้อข่าแฮ่งแก่แฮ่งแซ่บแฮ่งหอมค่ะคันผู้ใดบ่มักข่าก็ใส่ผักหอมป้อมก็ได้ค่ะอันนั้นก็แซ่บคือกันเนาะตำข่าให้มันมุนอุ้ยปุยเละเอเละจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแลกเรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็ไปจีบักพริกใส่เผ็ดผู้ใดมักเผ็ดคันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้อย่าใส่หลายมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้องหูดลงไปตำลงไปให้มันแหลกๆให้มันเข้ากันมุนเอเลมุนอุยปุยพุ่นล่ะค่ะพี่น้องส่วนอีกระปูเจ๊แววก็สิมาแกะแบบนี้ละเอาแต่เอิกมันใส่เนาะมันแห้งแห้งเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะสะออนนำเจ๊แววบ่มันอีหลีไข่เต็มท้องมันเต็มท้องคักขนาดอีกระปูล็อตนี้ค่ะพี่น้องค่ะอ่อนสอนเลิศเซเมนเต็มสิบเต็มสิบร้อยเต็มร้อยให้เพิ่นเลยค่ะพี่น้องค่ะแกะกล้ามแกะขามันออกเด้อแกะเรียบร้อยแล้วก็เทลงไปในโคกค่ะละเพราะว่าเฮาสิตำให้มันแหลกมุนอุยปุยส่วนกระดองเจ๊แววสิบ่ได้เคลียร์มันใส่เนาะเอาไว้ถ้าจ้ำกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันเด้อเรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็เน้นตำสักหน่อยค่ะพี่น้องให้มันแหลกอุยปุยให้มันมุนอุยปุยเข้ากันดีๆเข้าน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องที่เฮาตำเด้อพี่น้องข่ามันบ่แหลกมันสิคาคอเฮาค่ะพี่น้องค่ะอีกระปูมันโตใหญ่แล้วอีที่สำคัญมันสิแข็งค่ะพี่น้องเวลาที่เฮากินจังซั่นมันสิย่ำถึกมันสิบ่แซ่บเสียอรรถรสในการกินเนาะมุนอุ้ยปุ้ยประมาณนี้ถือว่าโอเคสิกะแรกเจ๊แววก็เทน้ำใส่น้ำที่เฮาไปต้มปลาแดกปลาร้ามากินนี่ล่ะค่ะพี่น้องเทลงไปพอประมาณคันผู้ใดมักน้ำหลายใส่หลายกว่านี้ก็ได้ค่ะพี่น้องแบ่งกันจ้ำแบ่งกันคุยโอ้ยเลิศเลอสะเมนแตนค่ะพี่น้องค่ะเครื่องปรุงเจ๊แววใส่ผงนัวแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปเด้อพี่น้อง
คัน
เอา
เป็นว่าซิมตามรสที่เฮาแซ่บเฮาแซ่บแบบใดเฮามักแบบใดใส่แบบนั้นค่ะพี่น้องมาเด้อเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะป่นอีกระปูแซ่บๆนำกันกับเจ๊แววเด้อพี่น้องมาจ้า